โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคน หรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศนำเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันช่วงสามโมงแลงเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่ก็มาพบมาพ้อกันมานี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มา เบิ่งบุญบ้านโนนยางเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ใกล้นานี่แหละเนาะ วันนี้กับพา เอฟ ซี เฮาทุกคนมา มาเลาะมาเรียบเบิ่งก่อนว่าเป็นจังใดม่วนอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องคนหลายอยู่บ่เนาะ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮามาติดตามและรับชมเด้อเนาะทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะมานี่กับแม่ใหญ่จันดามานาก็สิพา เอฟ ซี เฮาเข้าไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องมีคนหลายหรือคนน้อยเนาะ ไปจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel เฮานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็บ่พาเปิดพาเบื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งให้จบให้สิ้นอ้าวอะไรต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าได้ใหญ่ห่างเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะสี่หามื้อมาแล้วเนาะ อ่ะจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ อ่ะวันนี้ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พา เอฟ ซี เฮาไปติดตามรับชมเบิ่งก่อนเนาะ คนหลายอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องมาที่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮากะ บ่ทันบ้างไผใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาฮอดวัดฮอดวาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องบุญบ้านโนนยางเฮา กะพาถ้าไปติดตามรับชมกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าหลายหรือคนน้อยเนาะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งบุญบ้านโนนยางบุญใหญ่พ่อแม่พี่น้อง คือเพิ่นค้าขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องป้าบังไฟใหญ่บังไฟเศษพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยป้าซื้อน้ำซื้อในเนาะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนหลายหลายมีแต่บ้านโคกกับบ้านโคกประวายเนาะบ้านโคกใหญ่เฮา บ้านโคกประวายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้ออย่างว่าหลานน้อยนี่อ่าสบายดีเด้อ เออมาคบหลานน้อยสองคนพ่อแม่พี่น้อง ไปซื้อน้ำ รอคิวกันอยู่นอกอะ
เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไง เจ้าของมาไพ่มาไหน เออ แต่คุณต้องมาลอยเลย
มาก็มามาแต่หึงว่าแก้ว อ๋อ เอ็งลึกเนาะพักว่าวนี่ ทางเมืองชีสิเบิดแล้วบังไฟนี่เนาะ แต่มาฮอดกิดิ ฮอนแดด โอ้เจ้ยเขียวอยู่ อ่ะสนามกิน อ่าคนละสิบพัน
จานบางไฟสาวลาบ่เลย
เงินในละน้อยซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะได้ไปทายให้ เอฟ ซี เข้าไปติดตามรับชมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย
ขอให้อาจารย์ถูกเลย
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคนกัน
จาน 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 หนึ่งไป
ว้าสิเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบางไฟเฮา ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องบ้านโนนยางเขายังบ่ได้ปูเนาะ
ตั้งต่อไปจะเป็นทีมงานของ อ่ะ
วัดว่าอารามเฮาก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันยังแดดเนาะมีแสงตาวัดเหลื่อมเด้อพ่อแม่พี่น้องยังแดดเนาะ
เฮียวงเอ้ย ทีมงานของเฮียวงมาเลย อยู่วงไหนจะได้เฮียวง
ว้าตะพ่อแม่พี่น้อง แน่ ไฟก็ลุกกุกกั่ว ตะ แน่หมอกมัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮียวงเอ้ยอยู่มองไหนจะได้ขอเชิญเลยเนี่ยบางไผ่เฮีย ว่าอาจารย์ได้ จานวงเอ้ย จานวงเอ้ยเมื่อเอิ้นแล้วได้นี่ พนักดีมาดีหาชิพันเลย หาเงินซื้อเบียร์กัน
ชีเพิ่นประมาณนี้เพิ่นสิเฮ็ด
ทีมงานจานวงอยู่มองไหนจะได้ขอเชิญเลยเนี่ย
ตั้ง เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มีเสียงร้องเสียงลำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
มาแล้วแก้วแก้สัทธาที่เรา
ทุกท่านเนาะขอ
ที่เมษา
อภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่เมษาพนุผู้โมทนา
<coughs>
เออ แล้วก็สตรีหมายเลขหนึ่งของบ้านยางก็หนึ่งหมื่น
ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหาเลาะหาเรียบเนาะ เป็นจังไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ป้าถ้าผลิตน้ำกันช่วยเซลอยู่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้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  ฟาดพี่น้องฟาด หัวหน้าพันเด้อไว้เดี๋ยวให้
เป็นวัดว่าอารามเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นดิดน้ำดิดในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดิดน้ำอยู่นี่ก็จูดบั้งไฟอยู่หั่น
มาจากสถานวัดน้ำพีน้องเนาะขอขอบคุณขอบใจทุก ภาคส่วนที่ให้ชื่อเรียนพ่อค้าแม่ขาย พ่อพวกพ่อเด็กพ่อและพ่อตู้แม่สู้เขากับบ่ได้พาดีในเท่านั้นในเท่านี้เพิ่นก็มา มาจากเมืองนั้นเมืองนี้มาจาก เอ่อสวรรค์แม่เซโนแม่เมืองกอกน้ำทองแถวเมือง
อืม
เทพทองเพชรบุรีแถวนี้ก็มาเพิ่นจะพี่น้องอ่ะขอขอบใจน้ำพี่น้องเด้อจุดทุกเมืองจุดทุกบ้าน
น้องเอ้ยลุกแล้วเนาะแน่ ลุมกันลงน้ำขี้ตมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบังไฟบ่ขึ้นเนาะ ขึ้นบ่ขึ้นก็เอาลงพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเนาะโดย นี่ก็
กำเตือนกำเดียวเพราะว่า มันทางที่ที่ ตาได้ตาเอา ตาได้หลายได้หน่อยตาได้หลายได้หน่อยได้หน่อยละอ่ะ ตาได้หลายที่สุดเด้อ เด็กกับที่การเด็กแต่ได้หลายที่สุด ให้เด็กมาก
ว่า ฮัลโหล
เดียว
อยู่วัด ไปบุญไปบุญ บุญบรรยาง
คุณว่าสาธุส่งขึ้นมา
เออเออเออ
ขอเดินทางปลอดภัยด้วย จากโรงเรียน
ฮะ มาพี่
อยู่ทางหลังมันก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เอามาพี่ได้เนาะเจ้า
<laughs>
ได้เสียงกล้วยหาแล้วเนาะ นี่ก็จะได้ปอดบาทแล้วพี่น้องเนาะ มีโชคมาเนาะพี่น้อง บ่เนาะ
อ่ะขอขอบคุณขอบใจพี่น้องเด้อที่ว่า มาร่วมงานในวันนี้ ข้าพเจ้าท่านเจ้าภาพผมมีตอบแทน แต่มีแต่ขอขอบคุณขอบคุณ ที่ได้พบน้ำใจคนดีน้อง ผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเลยมาเยี่ยมมาชมมาอุปโมทนา
นี่ก็จะได้จบสิ้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ก็ออกมานอกแล้วนอกวัดนอกว่าแล้วเนาะวันนี้ก็ ได้ลำลาพาจากเมื่อให้เมื่อหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง บุญมาแรงที่สิบได้มาเลยเนาะมาเบิ่งแล้วตอนเว้นแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็จะได้มาเวน้ำซื้อน้ำซื้อในก็จะได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอลำลาพาจาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปแล้วเนาะคลิปหน้ามาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย จังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปแล้วเนาะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่พ่อแม่พี่น้องเลยขอเข้ามาสบายดี